สงขลาวันนี้เป็นพันธุ์พืชกันมั่งนะคะก็เราจะไปพูดคุยกันนะ
อืม ตามจากปืนเตนะ
เนี่ยค่ะพอเมืองสงขลาเลยค่ะไปโฟนอินกับทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะท่านรัฐศาสตร์ชิดชูเนี่ยค่ะอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสองท่านครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะวันนี้นะคะสถานการณ์น้ำท่วมของสงขลาเราณวันนี้เป็นพันธุ์พืชแล้วมั้งคะ
ครับ
คือสถานการณ์ตอนนี้น้ำมันก็หลอดหมดแล้วนะครับเรื่องการฟื้นฟูโดยเฉพาะเทศบาลนครหาดใหญ่ซึ่งก็เราก็แบ่งเป็นโซนๆที่ทหารก็รับผิดชอบโดยเอาพลเรือน เข้าไปเติมนะครับช่วยทหารในการทำความสะอาดเก็บ กวาดวัสดุที่มันกองอยู่ตามถนนนั่นนะครับตามบ้านเรือนก็เก็บค้นออกมากองข้างนอก นะครับตอนนี้ก็ดำเนินการอยู่ครับ ในส่วน
ค่ะ
<coughs> แนวโน้มนะครับช่วงนี้วันนี้จะมีฝนเล็กน้อยนะครับที่พยากรณ์
อืม
ครับ
5 6 7 8เนี่ยมันก็จะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางมันจะไปตกหนักเอาช่วงวันที่10แล้วก็เว้นไปที่10ช่วง15 16 17ช่วงนั้นก็จะเล็กน้อยปานกลางแต่คือต้องเฝ้าระวังนะครับช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามสถานการณ์นะครับ ฟังข่าวจากทางกรมประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับในการที่ <coughs> เราจะแจ้งเตือนไปนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่มีฝนวันนี้มีเล็กน้อยนะครับ
อืม
ครับท่านผู้ว่าครับสำหรับการ ดำเนินการฟื้นฟูอะครับเรามีการจัดลำดับปันปรือมั่งครับอย่างเช่นช่วงนี้ท่านผู้ว่าบอกว่า
ฟื้นฟูตอนนี้เรา
ทำความสะอาด
จะดูจุดที่น้ำท่วมสูงนะครับตรงนั้นมันจะเสีย
ครับ
ค่ะ
หาย นะครับ <coughs> ก็ไปดูในจุดที่มันท่วมหนักก่อนนะครับแล้วก็มาไล่โดยเฉพาะเศรษฐกิจก็ให้ความสำคัญในเศรษฐกิจด้วยเพื่อจะเคลียร์ฮะเคลียร์คลองเคลียร์อะไรที่มัน เป็นขยะกองอยู่นะครับต้องรีบดำเนินการ
อืม
นะครับซึ่งก็แบ่งงานรับผิดชอบกันหมดแล้วนะครับ ปัญหาต่อมาคือเรื่องขยะที่มีจะเอาไปทิ้งไหนก็จะเดี๋ยววันนี้จะได้มีการประชุมเรื่องนี้อีกครั้งนึงครับซึ่งก็มีประชุมอยู่ทุกวันนะครับ เพราะว่าในเมืองที่ทางเทศบาลนครใหญ่กับนอตเนี่ยมันหลับไม่ได้แล้วมันต้องค้นออกเพราะมันอยู่ในเมืองนะครับกินมันก็ลืมส่งกินแล้ว
อืมค่ะเท่ากับว่าตอนนี้ปัญหาใหญ่หลักๆในการฟื้นฟูก็คือในเรื่องของปัญหาเคียที่ว่าจะมีการประชุมกันวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ <coughs> ใช่ครับใช่ครับ
อ
อืมืครับ
มค่ะซึ่งทีนี้
ส่วนเรื่องการช่วยเหลือเยียวยานี่ก็ทยอยนะครับตอนนี้ ที่2 วันที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ระบบมันจะล่มสักนิดมันก็เข้าไม่ได้แต่พอเข้าระบบได้เนี่ยประมาณวันเศษๆชาวบ้านก็ได้เงินแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ทุกอำเภอก็ได้เงินกันบ้างแล้วนะครับก็จะเล็งขี่ข้อมูลเข้าไปเพื่อได้รับเงินกันตัวถึงนะครับ
อืมค่ะ
ครับท่านผู้ว่าครับสักคิดหนึ่งเพราะว่าแลกก้าวกันมาหลายวันเนาะมันก็จะมีประเด็นว่าตกลงลงทะเบียนกัน ได้ถึงในปันปลือนะครับให้ท่านผู้ว่าได้ยืนยันในส่วนของ
คือการลงทะเบียนเนี่ยต้อง
ครับ
จาก 580,000 ว่าครัวเรือนเนี่ยครับ
ครับ
เรายืนคำรองไปแล้วตอนนี้ประมาณ 150,000 เกือบ 160,000 นะครับซึ่งการยืนนี่มันไม่มีอะไรมาครับเอาแค่บัตรประชาชนนะครับหรือสันจำเลขได้ก็บอกเลขประชาชนหรือสันมีภาพถ่ายสันก็เอาภาพถ่ายยืนยันแค่นั้นนะครับไม่ต้องทำอะไรมากบางตำบลท่วมทั้งหมดเราก็สามารถคีย์ข้อมูลได้เลยนะครับอันนี้เป็นการอำนวยความสะดวกของรัฐบาลนะครับที่ยกเว้นระเบียบเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยข้อรับความช่วยเหลือได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะมีการกำหนดห่วงเวลาไหมคะว่าต้องมาภายในวันไหนคะท่านผู้ว่า
ไม่มีครับแต่ว่าต้องแค่มายืนเพื่อจะได้เงินเร็วๆแค่นั้นนะครับ
อืมครับ
ผมคิดว่าอาทิตย์นี้ก็น่าจะส่วนใหญ่ก็น่าจะได้เงินกันครับก็จะ
อืม ค่ะ
ครับมันติดปัญหาเรื่องระบบมันล่มด้วยบอกมันไล่ไฟไล่อำเภอก็กี้กันหมดนะครับแต่มีช่องทางซื้อการเข้าของข้อมูลมันอาจจะติดขัดครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
ทีนี้ค่ะในเรื่องของการฟื้นฟูเนี่ยค่ะรัฐบาลเองก็เคยออกมาแลกนะว่ามีการตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเมื่อ7วันประชาชนต้องได้เข้าบ้าน 14 วันเมืองต้องสะอาดตอนนี้
อืมได้แค่ไหนนะ
ครับเรา
ครับ
มันเป็นพรือมัง
ก็กำหนดไปนั้นเราก็กำหนดไว้ครับแต่ว่าพอในทางปฏิบัติหน้างานเพราะพนักงานมันเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าน้ำท่วมครั้งนี้มันหนักกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมา เพราะงั้นเนี่ยมันก็ต้องรีบทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะไม่ใช่ว่าจะใช้เวลายืดเยื้อคือทำทั้งวันทั้งคืนนะครับตอนนี้ทำทั้งวันทั้ง
อืม ค่ะ
อืม
คืนครับ
อืมค่ะ
อืมครับ
ถูกฝ่ายก็ร่วมมือกันนะพอแต่ต้องยอมรับว่ามันเป็นจำนวนมากแล้วมันเยอะจริงๆในเรื่องของความเดือดร้อนแล้วก็ปัญหาค่ะ
อืม ครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
ครับครับ
สุดท้ายนะให้ท่านได้ฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนกันสักนิดหนึ่งค่ะตอนนี้บางคนร้อนอกร้อนใจในหลายๆเรื่องค่ะท่าน
อ่า
ครับก็ฝากไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสงขลานะครับบางอำเภอก็ยังท่วมอยู่มั่งแต่ว่าผมไปดูแล้วเนี่ยก็ได้ระดมเครื่องสูบน้ำก็ไปช่วยนะครับทางทุ่งยังชีพทางอาหารนะครับอำเภอก็ผมเผื่อวงเงินให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทำให้พอก็เบิกได้เรื่อยๆเพื่อในการปรุงอาหารนะครับทางโรงครัวแจกถุงยังชีพแล้วก็เข้าไปดำเนินการสูบน้ำตรงนี้น้ำข้างนานๆก็จะเอาพวกEM ไปโรยให้นะครับในส่วนในเมืองหาดใหญ่เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงฟื้นฟูนะครับก็ฝากไว้พี่น้องเราก็ช่วยคนละไม้ละมือนะครับเอาขยะออกมากองที่บนถนน เพื่อจะง่ายในการที่จะเข้าไปเก็บแต่ว่าจริงเรามีทีมงานอส ของกระทรวงมหาดไทยเข้าไปดำเนินการดับซอยแล้วช่วยทหารที่ก็มีเครื่องมือเครื่องจักรหรือหน่วยงานราชการพลเรือนที่มีเครื่องมือเครื่องจักรก็ระดมนะครับระดมเข้าไปช่วยตรงนี้มีก็แจ้งมาที่มทบ42ก็ได้นะครับว่ายังมีขยะ
อืม
เราจะได้เข้าไปดำเนินการหรือแจ้งไปที่เทศบาลนครหาดใหญ่ได้นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณท่านมาค่ะวันนี้ที่มาให้ข้อมูลค่ะผันพรื้ก็เป็นกำลังใจให้ท่านและทีมงานกันนะคะ
ครับ ก็เป็น ครับครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวสงขลาด้วยครับโดยเฉพาะชาวหาดใหญ่ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านผู้ว่า
ครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ